เบิ่งตำซำนี่ก็พุ่น
นะอันนี้ฮะ ตำมีหยังอันนี้นะ
ตำหยังกัน
ตำมากินกันสามพุ่น
อีหยังกันน่ะ
มีหยังอันนี้
ผักขมขี้ขม
ผัก
ขี้ขม
ส้มกระด้างขม
โดย
ตำกิน
นี่
อันนี้บ่โคกอะตำคู่มือฮะ
เออ
ตำได้นี่นะ
เฮ็ดสิอัด
มืออัดไว้
อัดไว้มันเหี่ยก็เอาขึ้นอีก
แจ่วปลามันจะบ่ไหลลงเบิดบ่
แจ่วปลาบ่ได้คอยเฮ็ดเอาซี่แหละ
เฮ็ดเอาก็ใส่น้ำนะหั่นเลยติประตู
บ่ มาใส่ถ้วยอีก
อ๋อ
ใส่น้ำแจ่วพริก
โดย
ใช้ถ้วยบวงนะ
นี่แหละ
พี่น้องเนาะ
ทางเทิงน่ะมันมีอีหยังนี่พี่น้อง
เอ้า
มีอีหยัง
งมไปบ่ประตูนี่ อ้าว จับไปแล้ว จับไปพี่น้อง งมไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่คันไดนะ
ว่าขึ้นได้ไหนประตูนี่
นี่แหละ พอขึ้นก็ซี้แหละ ขึ้นไป
ตีนขวาไปโลด
มัน
นี่
โอ้
ใช้มือขวาไปเนาะ ประตู
ขึ้นไปก็
เอ้า
ซี้แหละนี่
เดี๋ยวบ่าวแอนก็จะขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งว่าเฮือนชานลานแป้นของเพิ่นน่ะมีอีหยังนี่ นี่เด้ บันไดเด้ บันไดขึ้นของเพิ่น เพิ่นจะวางขึ้นเลยเพิ่น
สิขอขึ้นเฮือนเพิ่นคือกันแหละนี่
เอ้ย ขก
อันนี้บ่หม้อให้แตกกระโปะนะ
โดย
อ๋อ โคกนะอันนี้
เบิ่งตำซำนี่ก็พุ่น
ตำมีหยังอันนี้นะ
ตำหยังกัน
ตำมากินกันสามพุ่น
อีหยังกันน่ะ
มีหยังอันนี้
ผักขม ขี้ขม
ผัก
ขี้ขม
ส้มกระด้างขม
โดย
ตำกิน
นี่
อันนี้บ่โคกอะตำคู่มือฮะ
นี่ เออ
ตำได้นี่นะ
เฮ็ดสิอัด
มืออัดไว้
อัดไว้มันเหี่ยก็เอาขึ้นอีก
แจ่วปลามันจะบ่ไหลลงเบิดบ่
แจ่วปลาบ่ได้คอยเฮ็ดเอาซี่แหละ
เฮ็ดเอาก็ใส่น้ำนะหั่นเลยติประตู
บ่ มาใส่ถ้วยอีก
อ๋อ
ใส่น้ำแจ่วพริก
โดย
ใช้ถ้วยบวงนะ
นี่แหละ
ซำนี้นะ
โดย นี่
หม้อ
หม้อนึ่งอันนั้นน่ะ
งมไปเลยพี่น้อง
งมไปนะพี่น้อง
โอ้ ผ้ามีดวงเดียวนี่บ่
ผ้าก็วอกเลยนะ มีผ้าใส่
กินในนี่ นอนในนี่
โดย
ไม่ใช่สะหวดแต่ว่า
หวดเลย
โอ้
มีมวย มวยเนาะพี่น้อง
โดย
มีหวดมีมวยพี่น้อง
อันนี้บ่ อันแนวใส่น้ำใส่แต่ละมื้อนะ
โดย ใส่กระตุกนี่แหละ กระตุกอนามัย
อันนี้นี่
โดย กระตุกนั่นก็ใส่
กระตุกอันนี้ อนามัย มีคู่อันหนึ่ง
นี่กระตุกนี้
ເອົາມາ
นี่ก็น้ำ
ນ້ຳກິນບໍ່ນັ້ນນະ?
น้ำกินหมดเลยนี่ก็
อ๋อ
ชอบนั่นน่ะ
ก็ชอบอันนี้เครื่องอันนี้ก็นี่แหละอันเพิ่นให้อะไรกัน
อ๋อ
ผม
ผมตัวบอลี่เอาให้น่ะเนาะ
โดย
บ่มีฮอดมุ้งติบัดนี้
มุงก็บ่มีมุงเก่าเลยปะ
โอ้ยุงบ่กินบ่
ครบมาแล้วอดเอาคิด
โอ้บ่ออกมากะยาบ่ออกมากะยา
อดได้ อดได้ในประตูยุงกิน
โด เอาละมันจะนอนจิกหัวเลยให้ยุงกัด้
โอ ฝนตกน้ำลงนี่อยู่บ่ได้นะพี่น้อง
อยู่นั่นนี่เนาะอันนี้เนาะ
โด
เบิ่งเนี่ยพี่น้องผมเศร้าก็จะซอดในสังกะสีเลยเป็นสังกะสีเพิ่น
คันลมมานี่มันสิบ่ไปมันอยู่บ่ประตู
โอ้ที่ยังได้ผ่านบางงานนี่ผ่านลมกูมันก็อ๋อปุ๊บมันพุ่นเลยพอเอาไม้หุบลงหุบลงคอยจะลงอีก
มันสิบ่ตกใส่หัวบ่ย้านบ่
มันไม่ถูกเลยลูก
จำเป็นเนาะ
จำเป็นแล้ว
แนมเป็นฮอนดาวเนาะ
โดย
สังกะสีก็ได้
ใช้เข่าที่ว่าเพิ่นไปขอมานะ
หาหมดแล้วหมดเช้านี้
เอาเลย
หมดแล้ว
ตอนแรกจะกินอยู่ใช้ฉบับนี่
ตอนแรกมันมีเขาวิทย์ตอนแรก
อดบ่บัด
เลยว่าจะไปขออยู่วัดพุทธ
อ๋อ
ไปว่าเราเป็นไข่แล้วกลับมาทีนี้
ได้เป็นไข่
ใช่
พอนี่แหละ
ทางประตูนี่เป็นไข่
ไปวัดทีนะไป
ไปบ่ฮอดวัดช้ำ
พอ บ่ฮอดวัดไปครึ่งทางเป็นไข่กลับมา
อ๋อ
บ่อนต่ำ
หม้อนี่แกงหยังอันนี้นะขออนุญาตเปิดหน่อยเด้อ
เป็น
โดย
อ่ะบ่มีหยังใช้หมักผิงหมักพายก็บ่มี
ใช้เกลือเป็นนัวค่ะ
มันมีแต่เกลือก็นี่เกลือพอชื่อเหมือนกันนี่นี่เกลือ
อ๋อ ไว้สูงพุ่นเนาะ
โดยไว้ที่
ยันแบ่กินเนาะ
ยันแบ่มันมาจกเลยนี่
มันจกหรือมันขึ้นได้
นี่เนาะพี่น้อง
นั่นได้มันมาจกเขาว่าไพ่มาจกเลยไม่ใช่ว่าแบ่จก
บนอยู่บนนอนเพิ่นเนาะอันนี้
มันก็เฮือนก็ได้
เดี๋ยว
เอา
คนหมุนก็ได้
บัง
ไปนึ่งข้าวอยู่แซ่ประตูนี่
หนึ่งนั้นแหละ
ไผหนึ่งเองเลย
โดยเวลาลูกไปงมไป
งมไป
ทางลูกชายคือผู้นึงซะ
แล้วก็ เวลาลูกชายไปลูกชายอยู่แล้วลูกชายหนึ่ง
อ๋อ
เวลาไปก็ห้องชาวบ้านเมืองโอ้ยมาดังไพ่ให้แล้วเขาก็ไปดังให้เขาไปดังให้แล้วก็งมเบิ่งใช่หนึ่งก็แล้วก็มาผู้ปามาในนี้ปักพี่รอยให้แล้วดูหาพื้นให้เฮ้ยหาพื้นให้แล้วเราไปหาให้
แล้วพอตู้รู้จักบ่ว่ามันสุกเห็นได้จังรู้จักว่ามันสุก
รู้จักจับเบิ่งอยู่ถึงรู้จักแบบมันอ่อนเด้กินเบิ่งมันอ่อนแล้วสุกแล้วยอขึ้นคันแดดแล้วพอเห็นไปคันห่มแล้วบ่เห็นเลย
โอ้แบบว่ามันมืดนี่บ่เห็นเลยเนาะ
โดย ไปเลย
โดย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  ในเฮือน
เฮือนชานลานแป้นก็ประมาณ
ลมพัดมาฝนตกนี่อยู่บ่ได้
มันชอดไปแล้วส่องเห็นแต่เดือนเห็นแต่ดาว
ถ้าแม่นประตูเห็นหุ่งนี่เห็นฮอดเดือน
แม่นแหละ เห็นฮอดเดือน เห็นฮอดอีเกิ้งไปแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ย
ท้อใจอยู่บ่ประตู
โอ้ย ดีมุกดีใจแล้ว ลูกว่าสิมาเฮ็ดสร้าง ขอบใจแล้วลูกเอ้ย มีแฮงหลายเลย มีแฮงเลยเติบเลย พอกัน
บ่ท้ออยู่บ่เมื่อก่อน บ่ แบบว่าเฮาอยู่แบบนี้นะ
บ่เคยพามาจักเทื่อ หาก็เห็นพวกลูกมานี่จงมีแฮงแด่ ลูกมีแฮงแล้ว ให้เจ้าก็อยู่ดีมีแฮงเอ้ย
เสื้อนี่หายังใส่อยู่บ่อันนี้นะ
แล้วเสื้อตัวใด
เสื้อขาวๆนี่
เออ เสื้อนี่เสื้อขาวนี่ นี่พอเอาไว้ อันนี้ก็ มันอันแห้งกับตัวนี้แหละ พอหนุกตัวขาวตัวใหญ่ฮะ มันน่วมเด้
อ๋อ
แต่พอเอาตัวนั้นตุ้ม
ฮ้อนเนาะ
เอาตุ้ม เอาหยัง นอนแบบนี้
แล้วก็แล้วผ้าห่มเพื่อนแล้วมาตุ้มอุ่นๆแด่
เวลา
บ่าวพรมาให้
โดย เวลาไปเข้าห้องนอกห้องน้ำเนี่ย ไปนี่เลยประตู
พุ่นเลย
งมไปบ่
งมไปปะเกิบไปตามทาง คันบ่เห็นหุงอะ เอาตีนนี่เป็นหน เห็นหนทาง พอได้เป็นแป้นแล้วไป
บ่ย้านเหยียบขี้เห็บแมงงอด
อ๋อ ตีเบิ่งไม้อะ ตีเบิ่ง โอ้ ว่าจะสิปลาเหลาว่าเขาตาย
ดีใจอยู่บ่สิได้เฮือน
โอ้ ดีใจเลยลูกเอ้ย ดีดีครับ
บ่าวพรเพิ่นมีงบประมาณที่มาเฮ็ดเฮือนให้ได้นี่
โดย นั่นแหละว่า อ๋อ จะถึงแล้วแหละ ให้พอได้แล้วลูกเอ้ย ลูกหังลูกนี่ ที่ช่วย เสียทั้งใจก็ช่วยพ่อก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง อันนี้คันยืนลูกเอ้ย ให้ร่ำรวยถึงต่อไปก็ให้นอนหลับฝันเหมือนได้ตื่นได้เงินแสนแล้วลูกเอ้ย
ไกลบ่บ่อนซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์
เออ ประมาณ 8 หลักนี่แหละ
อ๋อ เพิ่นมาส่งฮอดเฮือนบ่ หรือว่าเอารถไถไปเอา
เอารถไถเพิ่นเอง ไถเพิ่นเอง มีแต่สั่งว่าแล้ว แล้วเจ้าคนมาให้โลด
อ๋อ รถไถเพิ่น
ใช่ เพิ่นมันสองสามคัน
เพิ่นแก่มาให้ในนี่เนาะ
โดย
ประตูสิเฮ็ดเองได้อยู่บ่
แต่ว่าคันได้ครบแล้วก็แบบว่าอยู่อันบ่ขัดเขินก็พอจัดให้คนเฮ็ดให้ก็ได้
ขอเหือขอแฮงเนาะ ขอเหือขอแฮงญาติพี่น้อง
เออ
คนใกล้เคียง
เออ ใกล้เคียง
ในบ้านเพิ่นเนาะหรือว่า
ในบ้าน
ปกส ปกส เพิ่นก็สิช่วยอยู่ดอกคนในบ้านตัวเองเนาะ
โดย
ผ้าห่มผ้าปกตะกี้เอามาแต่ใช้ประตู
พวกนั้นวัดให้สองผืน
ในวัดเอาให้
โดย
อ๋อ แบกมาบ่วัดเพิ่นให้
เพิ่นเอารถมาจุเฮือนเด้ อันนี้สนอนก็ของวัด
อ๋อ
ซื้อให้
ແບບວ່າຂອງຕົວເອງນີ້ບໍ່ມີຫຍັງຈັກຢ່າງ.
ບໍ່ມີຫຍັງຈັກຢ່າງເລີຍ.
ມີແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານລານແປ້ນເພິ່ນກະປະມານນີ້ເນາະ ກໍຊິລົງໄປທາງລ່າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນແດດ.
ເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນອັນນັ້ນເນາະ.
ຊານລານແປ້ນ ຢູ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າບໍ່ຕົກປ່ອງບໍ່ປະຕູ?
ບໍ່ນອນ.
ບໍ່ ມັນໄປ ເຄີຍຢູ່
ລົງຕາລ່າງບໍ່ປະຕູ ໄປ ມັນແດດ.
ບໍ່ຕົກປ່ອງຕົກຮູເດ້ ຂໍຍາກ. ຂໍ
ເບິ່ງເພິ່ນລົງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ຊານລານແປ້ນ ເບິ່ງວິທີເພິ່ນລົງເນາະ.
ເອົາ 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 ລົງຖືກຮູຢູ່ບໍ່? ຄ່ອຍລົງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ລົງຊີ້ແຫຼະ.
ຈະພໍໄມ້ຈັງບາດເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນໄດ໋ ຍາມເພິ່ນລົງ ເອົາເກີບເພິ່ນງຸ້ມຫາ
ເກີບ.
ສົມມຸດວ່າໄປຖອດເກີບໄວ້ບ່ອນອື່ນນີ້ ຊິເຫັນຢູ່ບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ເຫັນແລ້ວ.
ຢ້ານວ່າໄປຊົບເກີບຄົນອື່ນເຂົ້າໄປເດີ.
ຈື່ເອົາ. ຈື່ຊີ້ແລ້ວເນາະ. ໂດຍ.
ເພິ່ນຈື່ເອົາພີ່ນ້ອງ.
ລາດແປດ ແນ່ມາພີ່ເບິ່ງລູກປະຕູ. ເພິ່ນກໍຢູ່ມາໄປຊີ້ເນາະ.
ຢູ່.
ຫຼັງຈາກນີ້ກໍຈະພາໄປຊື້ໄມ້ ພໍ່ຕູ້ບໍ່ ຈະພາບ່າວພອນໄປຊື້ໄມ້.
ໂດຍ.
ຢູ່ທາງນີ້ບໍ່ຊື້ໄມ້ ຫຼືທາງ
ບໍ່ ທາງພີ້.
ທາງພີ້.
ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນີ້.
ຢູ່ ບໍ່ ແລ້ວຢູ່ບ້ານອື່ນນະ ບ້ານລະທອງ.
ອໍ ຢ້ານວ່າຢູ່ໃນເມືອງ ຜົມບໍ່ແມ່ນບໍ່ ເມືອງ.
ບໍ່ ຢູ່ບ້ານນອກ.
ຢູ່ບ້ານນອກ.
ໂດຍ.
ໄກບໍ່ແຕ່ນີ້ໄປນະ?
8 ຫຼັກ.
8 ຫຼັກ.
8 ຫຼັກ ໄກເຕີບເນາະ. ເພິ່ນນະຈະເອົາລົດໄຖມາສົ່ງ.
ເອີ ມີແຕ່ສັ່ງເພິ່ນແລ້ວກໍເອົາລົດໄຖມາສົ່ງເລີຍ.
ອັນນີ້ໄມ້ໃຜຈະບາກໃຫ້ອັນນີ້?
ມັນກໍຫາເຂົາໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ເຂົາມາບາກໃຫ້. ຫາກໍບໍ່ຊິປູກກັບລູກ ປູກມັນບໍ່ມີໃຫ້ມາເຊັນມາຫຍັງ ຢາ ລູກວ່າຕ່ອຍອອກຕົວນີ້ຊິໄປປູກ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຕ່ວ່າລູກເອີຍ ພໍງົມເບິ່ງມັນບໍ່ຊື້ແລ້ວສະແປັບ ເຮັດເຮືອນບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຕ່ວ່າ ຢ່າຢູ່ໄປ ມີພັນໄມ້ ພັນ ໃຫ້ລູກໄປພັນໄມ້ ຜ້າກໍບໍ່ມີ ຜ້າກໍວອງແວງໝົດແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວ.
ລູກໄປຫາຂີ້ຊີ້ເດ້.
ໃຊ້ບ່ອນດັງໄຟແຕ່ລະມື້ນະ ພາໄປເບິ່ງດູ.
ໃຊ້ບ່ອນດັງໄຟ
ບ່ອນທາງໃດໄປ?
ໄປທາງໃດບັດນີ້?
ທາງໃດ?
ນີ້ນະ.
ນີ້ໃຊ້ບ່ອນດັງໄຟ.
ເອົາຕີນໂຕະຫາບໍ່ນີ້ພໍ່ຕູ້?
ເອີ ຫາ.
ອໍ ຕີນໂຕະຫາບ່ອນດັງໄຟເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົມຄຸມແນ່ນະ.
ນີ້ແຫຼະ ຄຸມນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ດັງໄຟໃສ່ຄຸມ.
ໂດຍ ດັງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່ນະ? ອັນນີ້ຮ້ານນ້ອຍໃຜຊັ້ນ?
ອັນນີ້ກໍລູກອັນໃດເຮັດວ່າຊິເຮັດ ວ່າຊິມ້າງເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຊິມ້າງແລ້ວຊິມານອນຢູ່ນີ້.
ເອີ
ທີແລກໆວ່າຊິມ້າງເຮືອນແລ້ວຊິມາຢູ່ໃນນີ້.
ເອີ ຢູ່ໃນນີ້ແລ້ວຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່ ຄືວ່ານະ. ໂອ້ ໄປງົມເບິ່ງວ່າ ເອີ ໄປວ່າບໍ່ໄດ້ດອກລູກເອີຍ ຈະເຮັດຈັ່ງຊີ້ແລ້ວຊິຢູ່ໄດ້ວ່າ ຄົນບໍ່ເປັນເຮັດເຮືອນເລີຍ ຕ້ອງເຊົ່າ ເຊົ່າຄົນລະປີ ຢູ່.
ຍາມດັງໄຟແຫຼະ ເອົາອັນພື້ນຖີບລົງນີ້.
ໂຍ ມາຫຼາຍກະດັງເອົາຕົວນີ້ໃສ່ ເອົາໄຟຂີດໃສ່ນີ້ ມັນລວກມືກໍຕົວໄຟລຸກໄດ້ວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ ມີແຕ່ໃຊ້ມັນລວກມືຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ມີຢູ່ບໍ່ບາງເທື່ອໄຟໄໝ້ມືເຈົ້າຂອງ?
ໂອ້ ມີແຫຼະ ໃສ່ເທື່ອແຫຼະ.
ຫຍັບເຂົ້າມາຮົ່ມນີ້ປະຕູ ມັນແດດ. ໄດ້ຍິນເນາະ ສຽງເວົ້າ.
ເອີ ຫູນີ້ແຈ້ງຄັກ.
ອໍ
ຫູນີ້ແຈ້ງ ແຕ່ວ່າຕານີ້ບໍ່ແຈ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແຈ້ງແຕ່ຕາ.
ຫຍັບເຂົ້າມາຮົ່ມພີ້.
ວານນີ້ໄປຍ່າງໄປເອົານ້ຳວານນີ້ ຂຶ້ນລົດກະບະເຂົາວານ ໄປໂກເຂົາວານ.
ຍ່າງໄປເອົານ້ຳ ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນລົດກະບະເຂົາ.
ເອີ ເອົາແລ້ວ.
ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າໄດ້ຂຶ້ນລົດກະບະເຂົາ?
ບໍ່ຮູ້ ໄປພໍດີຖືກລົດ.
ເອີ
ເອົ້າ ເຂົາວ່າໄດ້ລະ ໂອ້ ວ່າຂະໜາດບໍ່ເຫັນຮຸ່ງວ່າຕາບອດ ໂອ້ ວ່າ
ກໍເລີຍໄດ້ຂຶ້ນລົດມາ.
ບໍ່ <coughs> ລົດເຂົາຈອດໄວ້ເດ້ ລົດພວກໄຟຟ້າເຂົາ.
ອໍ
ຈອດໄວ້ແລ້ວຫົນທາງບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍ.
ເພິ່ນຮ້າຍນີ້ປ້າໂທ້ເນາະ.
ໂອ້
ຈະເຮັດຈັ່ງໃດ
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ.
ເຮັດຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ໃຫ້ໄປຕີວ່າຊັ້ນ.
ຫາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະພໍ່ຕູ້.
ໂດຍ.
ສາດ ລານແປ້ນຢູ່ທາງຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສາດກໍບໍ່ມີຮອດຊິປູນອນ.
ສາດຊິປູກໍບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ຄົກ?
ໂອ້ ຢາກໄດ້ແຫຼະ. ກະໂຕກ
ນີ້ແຫຼະເນາະ ເອົາມາຕຳ ມັນຈະເປັນໄດ້ຕຳຕະຫຼອດໄດ້ນີ້ເນາະ.
ກັບກະໂຕກນີ້ແຫຼະ ກະໂຕກ
ກະໂຕກກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ບ່ວງໄດ້ຖ້າມີຢູ່ບໍ່?
ເອີ ບ່ວງມີຢູ່.
ມີຈັກກ້ານຮະ?
ມີຢູ່ສີ່ຫ້າກ້ານນີ້ແຫຼະ.
ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນຄືວ່າເມື່ອກີ້ນີ້.
ຈັກໝ່ອງນັ້ນແຫຼະ.
ຖ້ວຍກໍສາມສີ່ໃບໜຶ່ງ.
ຖ້ວຍສາມໃບສີ່ໃບກໍວ່າ 10 ໃບ.
ກໍຄືວ່າຫຼາຍຈັກບໍ່ເຫັນ.
ຄົນບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະ.
ງົມໄປຊື່
ໆ ງົມເອົາ
ງົມໄປຊື່ໆ.
ຄູ່ນ້ຳຄູ່ໃນ ແນວຕັກນ້ຳຕັກໃນກໍບໍ່ມີ ມີຄູ່ໃບດຽວ.
ດຽວແຫຼະ ໃຊ້ນ້ຳ ນ້ຳສະອາດນີ້ແຫຼະ. ໄປແລ້ວກໍຕັກໃຫ້ທ່ານ ຈັກອັນຫ້າຫົກຕຸກແລ້ວມາ ແລ້ວກໍສອງຕຸກເອົາມາ ໂອດກິນ. ເວລາລູກເມືອຈະລູກໄປຕັກໃສ່ກະຕຸກ 5 ລິດຫາ ແລ້ວໄດ້ກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄມ້ນີ້ໃຜແກ່ມາໃຫ້ຊະ?
ມາແຕ່ຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ເຂົາແກ່ໃຫ້.
ຊື້ນຳເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ ລູກໄປເຮັດທານນຳເຂົາ.
ອໍ
ເອົາແຮງງານແລ້ວແຫຼະເຂົາຫັ້ນນະ. ແລ້ວເພິ່ນຈຶ່ງມາໃຫ້.
ເອົາເຫື່ອເອົາແຮງໄປແລກເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ໄມ້ຫຼອດແລ້ວເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເນາະ.
ໃສ່ເພິ່ນມາ ເອົາມາສົ່ງໃຫ້.
ໂດຍ.
ຕາມມັນບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະ. ບ້ານໃຜຊ່ອຍຂ້ອຍຕົວນີ້ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕົວນັ້ນ ກໍເອົາແລກແຮງງານແລກເອງໄປຊັ້ນແຫຼະ ໄປ.
ເຮົາບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີກໍຕ້ອງເອົາແຮງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບໍ່ເອົາແຮງແລກແຮງບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ. ເບິ່ງຜາວ່າກໍໄປພັນຂີ້ຊີ້ ວ່າພັນນີ້ແຫຼະ ວ່າຈະໄປບອກມັນຜາ ເອົາພັນກະປຸດມັນວ່າ ບອກແຫວກໝົດທີ່ບໍ່ມີຜ້າພັດແລ້ວວ່າ.
ຈະບໍ່ມີຜ້າຊິພັນ.
ໃຫ້ເຂົາອັນເຂັນໃຫ້ເຂົາ ໂອ້ ເຂົາວ່າບໍ່ມີເວລາເຂັນໃຫ້ແລ້ວ ເຮັດໄດ້ບໍ່ມີເງິນຈ້າງເພິ່ນ.
ເຮົາບໍ່ມີເງິນເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ມີແຫຼະເນາະ. ລອງວ່າເຮົາມີເງິນບໍ່ກວ່າເນາະ.
ເພິ່ນກໍເຮັດໃຫ້.
ຄັນເຮົາມີເງິນນີ້ບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ.
ກໍໄດ້. ໄປເຮັດໃຫ້ຝ່າມືເປົ່າ ຈະເຮັດໄປໄດ້.
ມື້ນີ້ຊິໄດ້ກິນເຂົ້າຢູ່ບໍ່ ວ່າບໍ່ມີເຂົ້ານະ?
ກິນແລ້ວ ຍັງເປັນ ຍັງຢູ່ພຸ້ນໜຶ່ງ.
ຍັງແຕ່ເຂົ້າແລງເນາະ.
ເຂົ້າແລງຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ເຂົ້າແລງ
ຊິເອົາມາແຕ່ໃສບາດນີ້?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ຄືວ່າບໍ່ເຮັດຕິບເຂົ້າເມື່ອກີ້ນີ້?
ບໍ່ ພຸ້ນ ຂ້ອຍໃສ່ຖົງຢາງນະ ໜຶ່ງແລ້ວກໍໃສ່ຖົງຢາງນະ.
ຕິບເຂົ້າກໍບໍ່ມີ.
ໂດຍ ເຂົາເລີຍລຸກພໍໄວ້ພຸ້ນ ບ່ອນນອນພຸ້ນ.
ເຊື່ອງໄວ້ບ່ອນນອນພຸ້ນ.
ວ່ານີ້ຢ້ານແບ້ຂຶ້ນໄປກິນ.
ເພິ່ນຢ້ານແບ້ຂຶ້ນໄປກິນ ເພິ່ນວ່າ.
ຕິບເຂົ້າກໍບໍ່ມີ ໃສ່ຖົງຢາງ ມັນບໍ່ຊື່ນ ມັນບໍ່
ມັນບໍ່ເປັນນ້ຳບໍ່ພໍ່ຕູ້?
ບໍ່ໄດ້ເປັນແລ້ວ ໃຫ້ມັນເຢັນແລ້ວກໍຈະເອົາຖົງຢາງໄວ້.
ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ທາງເຮົາກໍໄວ້ ຕໍ່ຈາກນີ້ກໍຊິໄປສັ່ງໄມ້ໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ພາພໍ່ຕູ້ໄປສັ່ງໄມ້.
ໂອ້ ສຸແລ້ວ
ໃຫ້ເພິ່ນມີເຮືອນຊານຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພໍໄດ້ຢູ່ຄືບ້ານຄືເມືອງເພິ່ນເນາະ.
ບາງທີກໍທາງຊ່ອງໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ເຫັນ ຊ່ອງອ້າຍໆເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງບ່າວລີ ບ່າວລີສາຍບຸນເພິ່ນເຂົ້າມາ ບາງທີເພິ່ນມີທຶນມາສົມທົບຕໍ່ກັບບ່າວພອນເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງທີຜູ້ໃຫຍ່ທາງເຮົາເຂົ້າກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າຄົນໃດຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງເພິ່ນກໍ ທາງເຮົາກໍຍິນດີທີ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້ອຍຫຼາຍກໍບໍ່ຕິເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍແຕ່ວ່າຊ່ວຍດ້ວຍໃຈ ຊ່ວຍ
ແມ່ນ
ດ້ວຍບຸນກຸສົນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກໍສົງສານພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ທາງເຮົາກໍສົງສານ ກໍບໍ່ມີແນວຊ່ວຍເພິ່ນເລີຍ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊ່ວຍແບບວ່າ ນີ້ແຫຼະ ຖ່າຍຄລິບເປັນຫູເປັນຕາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ຕ່າງປະເທດບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ໃສກໍຕາມເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບທາງເຮົານີ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າເຫັນຢາກຊ່ວຍ ทักทายมาหาเฮาได้ บ่าวพร บ่าวจ่อยบ่ หรือว่าคนใดก็ตามเนาะพี่น้อง ช่องอื่นก็ได้
แม่น
สาธุ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนใดสะดวกหั้นแหละ ว่าง่ายกันเนาะ
แม่น
ช่องใดก็มาช่วยกัน
แล้วแต่
เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้อง โดย เฮาก็บ่ได้เจาะจงว่าต้องผ่านเฮาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทางใดเข้ามาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เฮาอยากช่วย สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะขอตัวจบคลิป
ไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
โดย สบายดี
อยู่ดีมีแฮงอยู่